พินแบทแมนเจ้าชายรัตติกาลมาแล้วครับ พบกับแม่ลูกเล่นเกม ก่อนไปรับชมอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แบทด้วยนะครับ สวัสดีครับ วันนี้แบทแมนจะมาเล่นเกม Roblox จะมาเล่นแบบเทพเจ้าไร้สาระ วันนี้จะมาเล่นเป็น อี พี สี่ครับ
พี่แบงค์หันหน้ามาทางนี้หน่อย
เดี๋ยววันนี้จะมีพี่แบงค์มาเล่นด้วยนะครับ
อย่าไปเอก เอาเกาะ
จริงๆเรายังไม่เคยอัดคลิปกับพี่แบงค์เลยแต่คือไปแล้ว
อืม
เราเคยอัด เอฟ ซี กับพี่แบงค์แล้วแต่แต่เรายังไม่ได้ลงคลิปอะ
แล้วใครมายืนข้างๆใครมายืน
เอาพี่แบงค์ตก มาเดี๋ยวผมนำทางเดี๋ยวขอ stop คลิปก่อนนะแล้วค่อยมาเปิดคลิปอีกเลยอะเปิดคลิปต่อ อีกสามสิบสามสิบสามสิบสองวิสามสิบเอ็ดวิสามสิบวิ มาดูได้คนอื่นด้วย เหลือสอง
แมนแบทแมน
อะไรครับ
ถ้าพี่พูดอะไรเขาจะได้ยินไหม
ได้ยินแล้ว
อ๋อโอเคครับ
เวลามีคนโทรมาเวลารับสายแล้วที่อัดอยู่คนอื่นเขาจะได้ยินเสียงครับ
อ๋อครับครับ อ่า
อุ้ย อ้าวได้ตังค์มาด้วย พี่แบงค์สามารถเอาตังค์ไปซื้อปืนใหม่ได้ด้วยนะ
พี่ซื้อแล้ว แบทแมนแล้วคนชื่อออโต้ที่แบทแมนอัดคลิปด้วยคือใครหรอ
คือ เอฟ ซี แบทเป็น เอฟ ซี แบทครับ
อายุเท่าไหร่อ่ะ
อ่าไม่รู้ครับแต่อยู่รู้แค่อย่างเดียวคืออยู่ป .สี่
อ๋อปสี่
เอฟ ซี เอฟ ซี พี่โอแกชื่อออโต้ เอฟ ซี ผมชื่อออโต้เลยตั้งชื่อว่าออโต้หนึ่งกับออโต้สองครับ
แล้วพี่
ข้าพเจ้าข้าพเจ้ามันดีอะ ข้าพเจ้าสนุกมาก ถ้าเล่นซ่อนและค้นหาพระเจ้ามันขี้โกงอะ
แบทแมนแล้วแบทแมนอัดคลิปยังเนี่ย
อัดอยู่ครับ มาขอเป็นขอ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 ใครเป็นอ่ะ
มูเป็นเป็นอ่ะ
โอ้พี่แบ๊กเกือบเป็นนะครับ
แบทแมนอยู่ไหนน่ะ
ไม่รู้ครับ
แบทแมน
จ้า แล้ว ผมไปอยู่ที่สูงดีกว่า
พี่กำลัง
ผมอยู่บนพัดนะ มันมีพัดแบบแบบที่ที่อยู่ใกล้ๆบ้านพี่แบงค์ด้วย เดี๋ยวผมบินอยู่บนพัดอ่ะ
ไหนอะแบทแมน
เดี๋ยวผมหาพี่แบงค์ในแถวนี้ก็ได้อ่ะ ผมอยู่ที่สูงตอนนี้ นี่เจอพี่แบงค์แล้ว หนีก่อนนะหนีก่อนหนีก่อนเฮ้ย ผมมีถังดับเพลิง
ว่ามัน แบทแมนที่ตายเลย
ดี พี่แบงค์สามารถดูหน้าจอคนอื่นได้พี่แบงค์กดไปที่ลูกตา ถ้าจะกดเปลี่ยนดูคนอื่นก็ ก็กดลูกศรนะ
พี่กำลัง พี่กำลังดูแบทแมนอยู่ แมนกับพี่ตายตามพี่ตายแล้วอ่ะ
เฮ้ย
รอแบทแมนตาย
เอาตายเลยอ่ะ เดี๋ยว stop คลิปไปก่อนแล้วค่อยเปิดคลิปมันนานคลิปต่อ
แบทแมน
อะไรครับ อะไรครับ
แบทแมน เดี๋ยว
เสียง
พี่ให้พี่แบงค์ปิดเสียงได้ไหมผมถ่ายอยู่อะมันมันมันรบกวน รบกวนเพื่อนๆนะ
อ๋อครับ
ช่วงพักครับห้าสี่ สามสิบสองเอ็ดสิบ เก้าแปดเจ็ด หก ห้าสี่สาม สอง หนึ่งศูนย์ข้าพเจ้าข้าพเจ้ามันมันดี ถ้าเกิดซ่อนอะไรคนถามพระเจ้ามันโกงเพราะคนคนนี้ไม่ใช่พระเจ้าอะ เขาไม่มีอาวุธแต่คนนี้เป็นพระเจ้ามีมีอาวุธ แต่ที่ภาษา ผู้เลือกพระเจ้า ขอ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  เมื่อไหรจะได้เป็น จ้า อยู่ไหนจ้า พี่แบงค์ยังอยู่ไหมครับ อ้าวผมต้องแบกปะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมดูพี่ดูหน้าจอพี่แบงค์นะ
แบทแมนดูยัง
ดูอยู่ครับเห็นพี่แบงค์อยู่ในตึกครับ อยู่ในตึก เป็นสีน้ำตาลนะอยู่ข้างบนดาดฟ้าเนี่ย งั้นผมไปทำไปไป ไปสุ่มพวกเราแป๊บนึงนะเดี๋ยวจะเดี๋ยวเรามาดูครับ เฮ้ยตังค์ไม่พอลืมไปว่าสุ่มไม่ได้เลยผมดูพี่แบงค์ครับ เอ้ย นี่หน้าจอพี่แบงค์ แบงค์ถือขนมปังด้วย
พี่กำลังข้าม
อ๋อ มีคนพ่นสเปรย์ผมเคยพ่นอย่างนี้แล้ว อ้าวประตู หน้าเอา เทพเจ้าอยู่ข้างหน้า ยิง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 ชิมชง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 ชิงชิงอ่ะพี่แบงค์ตก พี่แบงค์ไปเหยียบตรงวงกลมเขียวๆนั่นนี่มันมันเติมพลังมาได้ด้วยนะ แล้วพี่แบงค์ก็กดตรงรูปภาพที่พี่แบงค์เหยียบเมื่อกี้ แล้วแล้วเทพเจ้าก็ไม่เห็นอะไรเลย
เนี่ย
แผนที่สนามบิน ขอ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 พี่แบงค์เป็น พี่แบงค์เป็น
ค่ะพี่เป็นข้า
เกิดต้องฆ่าพี่แบงค์
พี่เป็นข้าพเจ้า
ผมต้องฆ่าพี่แบงค์อีกแล้วเหรอเนี่ย
พี่แบงค์เคยเป็นแล้วเหรอ
พี่แบงค์ไม่เคยเล่น เฮ้ยทำไมอ๋อพี่แบงค์ไปซื้อ
ครับ
พี่แบงค์ไปซื้อ skin พระเจ้าตัวใหม่มาผมพี่ สงสัยพี่แบงค์ไปซื้อ skin พระเจ้าตัวใหม่มาก็เลยเป็น
แล้วแบงค์ได้ซื้อพระกินพระเจ้าเนี่ย
ได้ซื้อตัวเดียวเป็นตัวแม่มดแต่หนูไม่อยากใช้ skin แม่มด
ซื้อแล้วแต่ยังไม่ได้เป็นพระเจ้าสักที
มีอะไรพี่แบงค์ไม่เห็นผมหรอก แต่ผมใบให้ว่าอยู่ อยู่ ใบแบบคำโกหกครับ ว่าผมอยู่ตรงหลังคาแดงครับใบแบบขี้โกงใบแบบโกหกครับ ไม่ใช่เหรอพี่ อันนี้ใบของจริงว่าอยู่ตรงที่เป็นสีขาวๆอ่ะ
batman มีคนตายยังอ่ะ พี่ไม่เกมอ่ะ
พี่พี่แบงค์อย่าทำผมได้ไหมอ่ะครับ ผมสัญญาเลยว่าผมจะไป
ยังทำไม่แบงค์เลย
โอเค โอเค มายิงพี่แบงค์เลยพี่แบงค์สามารถทำร้ายผมได้แล้ว
โอเค ได้
โอ
มาข้าพ้เจ้ามา
นี่ก่อนเลย ได้
แมนมึงหนีไปไหน
น้อย ไอ้ ว่าตายเลยตัวแตก เดี๋ยวผมใบ้ให้อะใบ้ว่าคนอื่นอยู่ตรงไหนอยู่ข้างหน้าพี่แบงค์ครับ มีคนหนึ่งอยู่ตรงสันโอ้ยหัวพี่แบงค์ติดอ่ะเดี๋ยวผมดูดูพี่แบงค์เล่นดีกว่า เฮ้ยพี่แบงค์จะตายแล้ว
อ่าแบทตายไปแล้วเหรอ
ตายไปแล้วสิ
ไม่เป็นไรพี่ยอมยอมตายพี่ยอมตาย บ้าปุ๊บนะ ไม่เป็นไรพี่ยอมพี่ตายแล้วbatman พี่ไม่อยากเป็นข้าพเจ้าแล้ว
รอบรอบกับมันมีอันนี้รอบอันนี้รอบสุดท้ายถ้าถ้ารอบนี้อันนี้คือรอบต่อไปคือรอบสุดท้าย ถ้ารอบต่อไปเสร็จแล้วก็จะปิดคลิปแล้วก็ไปเล่นแบบลาวาเลย
เดี๋ยวต้องตายแล้วเดี๋ยวจะ
เดี๋ยวรอบสุดท้ายแล้วก็จะพักก่อนนะ พัก
ไปอาบน้ำไปท้อง
ถ้า batman อาบน้ำเสร็จ batman คงโทรหาพี่ได้โอเคไหมครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวให้น้องแบทท่องศัพท์ก่อน
ทั้งสัตว์
เปิดมาจะสอบ บายบายโทรไปครับ
เอาเอาข้าพเจ้าอะ
ถ้า batman ทำอะไรเสร็จ batman โทรหาพี่ก็ได้โอเคไหม
โอเคครับ
เดี๋ยว batman จะไปอาบน้ำใช่ไหมถ้าเล่นเกมนี้เสร็จ
โอเคครับ
เฮ้ยเฮ้ยใครจะได้เป็นแบทแมน
ขอขอเฮ้ยมามีหนูเป็น
แบทแมน
มามีหนูเป็นพระเจ้า
เย่ดิ
แมน
มามีหนูเป็นพระเจ้าหนูเป็นพระเจ้า
เย่ดิ
หนูเป็นพระเจ้า
batman ห้ามฆ่าพี่นะ batman
หนูเป็นพระเจ้า
ห้ามฆ่าพี่นะ
โหแล้วไม่ใส่ skin อะไรเลย
ก็สกินไม่ขี้เกียจใส่ ก็ใส่พระมันเท่ดี
พระพระ
หลุมดำ
พระ
ไงพลังหลุมดำ
แล้วมี skill อะไรกับเขาไหมเนี่ย
มี skill
ตาย
ฟ้าร้อง
batman พี่ตายแล้วแบทแมนพี่
ปั ง
ฆ่าคนอื่นบ้างสิ
batman ฆ่าพี่คนเดียวเลย
เลเซอร์ฉีดเลเซอร์
batman ฆ่าพี่เดี๋ยวพี่จะฆ่า batman บ้าง
พลังเลสายฟ้า มีพลังลูกอมด้วยเดี๋ยวลองใช้พลังลูกอมสิ อมยิ้ม อมยิ้มฟาดเลย ฮัลโหลครับยังอยู่ไหมครับ พี่แบงค์ยังอยู่ไหมครับ ฮัลโหลครับ ไม่เราไม่ได้โทรในกลุ่มนะ
แล้วก็เฟซ นี่คุยไป
โอเค ระเบิดอุ้ม เหลืออีกสองทีโอ้โหเลือดแบทมาขนาดนี้แล้วน้อยเกินเลือดแบท พลัง ฉีดเลเซอร์ ฉีด
อ่า batman
เอาพี่แบงค์ยังไม่ตายเหรอ
แบทแมนปิดคลิปยัง batman ปิดคลิปยัง
ยังครับเพราะผมยังไม่ได้ตายเลยครับ ตายแล้วค่อยปิดอะ ป้าง อันนี้ผมฆ่าไปกี่คนแล้วเนี่ย เมื่อกี้ผมฆ่าพี่แบงค์ได้ไหมอ่ะ
ได้สิ
อ้าวเก่งเกินเรา
เดี๋ยวพี่ได้แล้วกันนะ
พลัง ปากโอยิ้ม พลังฟ้าผ่า ต่อด้วยพลังเลเซอร์ฉีดลำแสง ฉีด
แมน
อะไรครับ
ต่อไปเป็นแบบลาวาใช่ไหม
อะไรนะ
ต่อไปเป็นแบบลาวาใช่ไหม
ใช่ครับ มันมีห้าคลิป
หรือว่าเล่นแบบ
มันมีครับถ้ามันมีครับ ถ้าคลิปมันมีเราไปอัดคลิปมันอื่นได้ไหมพี่แบงค์ช่วยไปเล่นแบบลาวา
ก็เดี๋ยวทำอะไรเสร็จค่อยโทรไปใหม่
ผมยังรอ skill ไม่ครบเลยเนี่ย ไม่ครบแล้ว
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่เล่นแบบนี้มันสนุกดี
พลังเลเซอร์ตา
แบทแมน
เอาตายแล้วอ่ะ เทพเจ้าตาย ผมผมฆ่าไปกี่คนเนี่ย
แบทแมน
ดูซิว่าผมฆ่าไปกี่คน โอ้ผมฆ่าไปหกคนเลยอ่ะ
แบทแมนไปเล่นต่อเลย
เดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำแล้วก็ก็ไปติวสอบอีกครับ
โอเคครับ มาก็ได้นะครับ
โอเคสำหรับคลิปนี้แบทแบทขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม กด subscribe กดกระดิ่ง กดแชร์คอมเมนต์ บุยบุย